การใช้ชีวิตคู่ในบางครั้งอาจไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างแต่ว่าในบางอย่างอาจจำเป็นจะต้องมีเพราะว่าชีวิตคู่ของเราจะได้มีความสุขในเวลาที่ทุกข์นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนเช้าตาลุงของเราที่เพิ่งจะสูญเสียภรรยาไปมันเองก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านลูกชายซึ่งทั้งสองคนก็กำลังนั่งกินข้าวเช้าด้วยกันแต่ว่าทางด้านตาลุงของเราก็ยังไม่ได้กินอะไรทางด้านหุ่นลูกชายก็ได้ลุกขึ้นมาบอกว่าผมไปทำงานแล้วนะครับทางด้านตาลุงของเราก็รู้สึกตกใจอยู่นิดนึงนะครับก็เลยได้ถามว่ากินไปแค่คำสองคำเองจะรีบอะไรขนาดนั้นทางด้านคุณลูกชายก็ไม่ได้สนใจคำพูดตาลุงนะครับมันเองก็หันไปบอกกับภรรยาว่าตอนเย็นไม่ต้องทำกับข้าวเผื่อผมนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเสร็จงานกี่โมงทางด้านคุณภรรยาก็คือนางเอกของเราก็ได้อวยพรคุณสามีจากนั้นมันเองก็เลยรีบเดินออกไปทำงานส่วนทางด้านตาลุงก็หันมาถามนางเอกของเราว่าลูกชายของฉันเขาทำตัวแบบนี้ตลอดเลยหรอนางเอกของเราก็ได้บอกว่าไม่หรอกค่ะพอดีช่วงนี้เขามีโครงการใหญ่ถ้าเกิดเขาทำสำเร็จเขาจะได้เลื่อนตำแหน่งเขาก็เลยจริงจังแล้วก็มุ่งมั่นนิดนึงค่ะตาลุงของเราก็ได้บอกไปว่าถึงอย่างนั้นมันก็เธอควรจะมีเวลาให้เธอบ้างนะเพราะว่าตั้งแต่ฉันมาอยู่เนี่ยยังไม่เห็นสองคนออกไปไหนมาไหนด้วยกันเลยนางเอกของเราก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูชินแล้วเพราะว่าเขาเองก็ทำเพื่ออนาคตว่าแต่คุณพ่อทำไมทานยาเยอะจังทางด้านตาลุงของเราก็เลยที่บอกว่าฉันมาอยู่ที่เนี่ยฉันก็อยากจะมีสุขภาพแข็งแรงจะได้ไม่เป็นภาระของพวกเธอไงฉันก็เลยพยายามทานอาหารเสริมแล้วก็ออกกำลังกายนางเอกของเราก็เลยได้พูดชมไปจากนั้นเธอเองก็เลยขอตัวไปทำงานบ้านต่อนะครับพอตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนบ่ายนางเอกของเราก็ทำงานบ้านอยู่ตาลุงของเราก็มายืนแอบมองแล้วก็ได้เห็นนางเอกของเราถอดแว่นซึ่งตาลุงของเราก็รู้สึกตกใจนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ตาลุงของเราก็ได้เห็นหน้านางเอกของเราแบบเต็มๆมันเองก็ได้อุทานออกมาว่าสวยจังจนนางเอกของเราก็ได้ยินนะครับเธอเองก็รีบสวมแว่นแล้วก็หันมาถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะตาลุงของเราก็เลยได้บอกว่าเปล่ารอพอดีฉันจะออกไปข้างนอกมีอะไรจะฝากซื้อไหมนางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าไม่เป็นไรค่ะพอดีตอนเย็นหนูก็จะไปจ่ายตลาดอยู่เหมือนกันคุณพ่อไปเถอะทางด้านตาลุงของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นมันเองก็เลยรีบเดินออกไปข้างนอกนะครับถัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนดึกทางด้านตาลุงของเราที่กำลังจะเข้าห้องนอนก็ได้ยินเสียงทั้งสองคนทะเลาะกันก็ได้เห็นว่านางเอกกับคุณสามีเนี่ยมีปัญหากันซึ่งตาลุงของเราเนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่นิดนึงพอตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเช้าวันใหม่ตาลุงของเราก็ทราบปัญหานะครับมันเองก็เลยพยายามคุยกับลูกชายว่าลองเอายาบำรุงของพ่อไปทานดูไหมมันช่วยให้สุขภาพดีขึ้นเยอะนะเพราะว่าช่วงนี้เห็นหน้าตาแกค่อนข้างจะอิดโรยทางด้านคุณลูกชายก็ออกลูกโมโหแล้วก็เหวี่ยงใส่คุณพ่อว่าผมยังเป็นหนุ่มอยู่ครับผมไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้นผมยังไหวแล้วก็สุขภาพดีมากๆซึ่งเหตุผลที่คุณลูกชายโมโหก็เป็นเพราะว่าเรื่องเมื่อคืนที่มันเองเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตาลุงของเราก็ทักเข้าถูกจังหวะนะครับมันเองก็เลยรู้สึกเหวี่ยงซึ่งหลังจากที่เหวี่ยงให้กับตาลุงของเราเสร็จมันเองก็รีบเดินออกไปทำงานส่วนนางเอกของเราก็หันมามองหน้าตาลุงเพราะว่าเธอเองก็แอบรุนว่าอยากจะให้คุณสามีเนี่ยทานยาบำรุงบ้างนั่นเองตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนบ่ายตาลุงของเราก็นั่งคิดถึงเรื่องคุณลูกชายนะครับว่าจะเอายังไงดีให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นซึ่งระหว่างที่ตาลุงของเรานั่งคิดอยู่ทางด้านนางเอกของเราก็ได้เดินเข้ามาเธอเองก็ได้ถามว่าหนูจะออกไปข้างนอกคุณพ่อจะฝากซื้ออะไรไหม ทางด้านตาลุงของเราก็เลยได้บอกไปว่าไม่หรอกเดี๋ยวถ้าอยากได้อะไรพ่อจะเดินออกไปซื้อเองนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นเธอเองก็เลยได้ขอตัวไปตลาดนะครับถัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นทางด้านคุณลูกชายก็โมโหกับคำพูดตาลุงในเมื่อเช้านะครับมันเองก็เลยได้ไปซื้ออาหารเสริมสำหรับคุณผู้ชายแต่ว่ามันเองก็ไม่อยากจะให้ใครรู้นะครับก็เลยสลับขวดยาแต่ว่านางเอกของเราก็เดินเข้ามามันเองก็เลยรีบเก็บใส่กระเป๋าและก็ได้ชวนกันนอนหลับฝันดีนะครับถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่ทางด้านสามีนางเอกของเราก็รีบออกไปทำงานมันเองเนี่ยก็ได้เช็คเอกสารแล้วก็ไม่ทันได้ระวังจนกระปุกอาหารเสริมก็ได้หล่นออกมามันเองก็ไม่ทันได้สังเกตและก็รีบเดินออกไปทำงานพอตอนมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนบ่ายนางเอกของเราก็ทำงานบ้านอยู่เธอเองก็เดินมาจ้าเอกกับกระปุกอาหารเสริมซึ่งนางเอกของเราก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะเป็นของคุณสามีเพราะว่าปกติก็มีแต่ตาลุงที่ทานอาหารเสริมเธอเองก็เลยเดินมาหาที่ห้องแต่ว่าก็ไม่เห็นตาลุงของเราอยู่นางเอกของเราก็เลยมาวางรวมกับอาหารเสริมของตาลุงถัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนบ่ายตาลุงของเราก็ได้เวลาทานอาหารเสริมมันเองก็เดินเข้ามากินอาหารเสริมตามปกติแต่ว่าตาลุงของเราก็แอบผิดสังเกตอยู่นิดนึงนะครับว่ากระปุกเนี้ยตาลุงของเราเหมือนไม่เคยซื้อมาแต่ว่าตาลุงของเราเนี่ยก็เข้าใจว่าตัวเองอาจจะมีลืมบ้างตาลุงของเราก็เลยทานตามปกติพอตัดมาอีกทีนึงในตอนบ่ายตาลุงของเราก็เริ่มรู้สึกจะไม่ดีกับร่างกายนะครับจนนางเอกของเราก็เดินเข้ามาทักว่าคุณพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะทางด้านตาลุงของเราก็รู้สึกเขินนะครับมันเองก็ไม่กล้าบอกว่าเป็นอะไรและก็ได้บอกกับนางเอกของเราว่าฉันขอตัวไปพักก่อนนะรู้สึกว่าร่างกายจะไม่ดีสักเท่าไหร่นางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นตาลุงของเราก็เลยรีบมาที่ห้องพร้อมกับทำกิจกรรมส่วนตัวนะครับพอตกมาตอนเย็นตาลุงของเราก็อาการดีขึ้นนะครับมันเองก็ออกมาทานข้าวตามปกติซึ่งระหว่างที่ทานข้าวอยู่ทางด้านตาลุงก็ได้ถามนางเอกของเราว่าลูกชายของฉันไม่กลับมาหรอนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าวันนี้เขาไปต่างจังหวัดนะคะน่าจะกลับมาตอนเย็นของวันพรุ่งนี้ทางด้านตาลุงของเราก็เลยได้เอออไปด้วยจากนั้นก็เลยได้ชวนนางเอกของเรากินข้าวซึ่งหลังจากที่กินข้าวเสร็จตาลุงของเราก็กินอาหารเสริมตามปกติแล้วก็ได้แยกย้ายกันนอนหลับฝันดีแต่ว่าพอตกมาตอนดึกตาลุงของเราก็นอนไม่หลับนะครับเพราะว่าฤทธิ์อาหารเสริมเนี่ยไม่ได้ทำงานอีกแล้วตาลุงของเราก็เลยเดินออกมากินน้ำซึ่งนางเอกของเราก็ได้ยินเสียงนะครับเธอเองก็เลยเดินออกมาส่องดูและก็ได้เดินเข้ามาถามตาลุงว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะเห็นมีเหงื่อออกแล้วก็หน้าซีดตั้งแต่เมื่อกลางวันแล้วถ้าเกิดไม่ไหวให้หนูพาไปหาหมอไหมตาลุงของเราก็พยายามปฏิเสธนะครับว่าไม่เป็นไรจริงๆแต่นางเอกของเราก็พยายามตื้อพยายามถามจนสุดท้ายตาลุงของเราก็ทนไม่ไหวนะครับมันเองก็ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นและก็ได้ขอเปิดอันติซึ่งนางเอกของเราก็ช็อกนะครับแต่เธอเองก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเพราะว่าหลังจากพูดเสร็จตาลุงของเราก็พุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่นานละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็ล้างจานอยู่แล้วเธอเองก็นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนนั่นเลยครับทางด้านนางเอกของเราแอบประทับใจกับเหตุการณ์เมื่อคืนอยู่นิดนึงแล้วสักพักหนึ่งคุณสามีก็เลยเดินเข้ามาถามว่าวันนี้ทำไมไม่เห็นคุณพ่อออกมาทานข้าวเช้าเลยครับเขาเป็นอะไรหรือเปล่าปกติเขาไม่เคยตื่นสายเลยนะครับยังไงผมได้เวลาออกไปทำงานแล้วคุณช่วยไปดูเขาหน่อยนะนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นคุณสามีก็เลยขอตัวไปทำงานหลังจากคุณสามีออกไปทำงานไปได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็ตัดสินใจมาที่ห้องตาลุงเธอเองก็พยายามเคาะประตูนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับนางเอกของเราก็แอบรู้สึกเป็นห่วงอยู่นิดนึงเธอเองก็เลยเปิดประตูเข้าไป ก็ได้จ่าเอกกับตาลุงของเรานอนขดตัวอยู่เธอเองก็เลยได้ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าตาลุงของเราก็ได้บอกว่ามันเป็นเหมือนเมื่อคืนอีกแล้วช่วยฉันหน่อยนะนางเอกของเราก็รู้สึกตกใจอยู่นิดนึงนะครับแต่เธอเองก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนั่นแหละครับหลังจากนั้นนะก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากวันนั้นตาลุงของเราก็รู้แล้วนะครับว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจากอะไรแต่ว่าตาลุงของเราเนี่ยก็รู้สึกสนุกกับสิ่งที่ทำแล้วส่วนนางเอกของเราก็รู้สึกดีนะครับทั้งสองคนก็เลยไม่ปฏิเสธและก็แอบเปิดอันติกันอยู่บ่อยๆจนผ่านมาได้ครบหนึ่งเดือนทางด้านตาลุงกับลูกชายก็ได้นั่งกินข้าวด้วยกันแต่ว่าระหว่างนั้นคุณลูกชายก็แอบเห็นอาหารเสริมที่มันสลับขวดไว้ก็ได้รู้สึกตกใจจนมีอาการอยู่นิดนึงตาลุงของเราก็เลยได้ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าทางด้านคุณลูกชายก็เลยได้บอกไปว่าเปล่าครับยังไงผมอิ่มแล้วผมขอตัวออกไปทำงานก่อนแล้วกันนะครับหลังจากพูดเสร็จทางด้านคุณลูกชายก็รีบเดินออกไปทำงานส่วนทางด้านตาลุงกับนางเอกของเราก็จ้องหน้ากันนานแล้วครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกนางเอกกับคุณสามีก็มีปัญหากันอีกแล้วนะครับซึ่งเธอเองเนี่ยก็รู้สึกเซ็งมากๆก็เลยได้บอกกับคุณสามีว่าคุณนอนก่อนได้เลยนะเดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนซึ่งคุณสามีก็รู้นะครับว่านางเอกของเรางอนมันเองก็พยายามขอโทษแต่ว่านางเอกของเราก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเธอเองก็รีบเดินออกจากห้องแล้วก็เป็นตาลุงของเรามาดักอยู่ที่หน้าประตูมันเองก็ได้ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมนางเอกของเราก็เลยได้พยักหน้าไปนานแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับสามเดือนต่อมาตาลุงของเราก็ทานอาหารเสริมตามปกตินะครับแต่ว่าคราวนี้อาหารเสริมที่ตาลุงของเราทานเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยเห็นผลตาลุงของเราก็เลยเพิ่มปริมาณซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยให้ตาลุงของเรามีพละกำลังมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันมีผลข้างเคียงทำให้ตาลุงของเราวูบไปแล้วก็เสียชีวิตแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ